สวัสดีครับก็พบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับงาน เอ็กซ์เพรส นะครับวันนี้ เอ็กซ์เพรส มีมาแบบส่งแบบแปลกๆหน่อยนะครับก็เป็นสิ่งมีชีวิต คือพูดง่ายๆว่าส่งการส่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะบอบบางนิดนึงนะครับสำหรับ Grab สำหรับ เอ่อผู้คนทั่วไปที่จะต้องส่งของที่เป็นสิ่งมีชีวิตนะฮะมันก็อาจจะเกิดอันตรายแต่ว่า เอ่อถ้าลูกค้าเคลียร์แล้วบอกว่าไม่เป็นอะไรไม่มีปัญหาอะไรขี่ได้รับงานได้ส่งของสิ่งมีชีวิตได้ก็โอเคนะครับเราก็ถือว่าเราไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกับตรงนั้นนะครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้ได้งาน เอ็กซ์เพรส ก็คือเป็นส่งปลาสวยงามปลาคาร์ฟนะครับปลาคาร์ฟลูกค้าบอกว่าขอด่วนๆเออไม่สำคัญว่าสิ่งมีชีวิตจะเป็นอะไรแต่ก็เขาบอกว่าการันตีมาว่าไม่เป็นอะไรนะครับเราก็ส่งได้นะครับวันนี้ก็ มาส่งนี่ครับ เอ่อสิ่งมีชีวิตนะครับก็ เพื่อนๆที่จะต้องเตรียมนะครับสิ่งมีสิ่งส่งของแบบสิ่งมีชีวิตก็คือเอ่อสายรัดให้ดีๆนะครับสายรัดสายรัด มีสายรัด มีสายรัดให้ดีๆแล้วก็ แล้วก็พวกอุปกรณ์ในการมัดในการรัดนะครับก็คือมีถุงมียางนะครับแล้วแล้วก็พวกโฟมรองไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าการส่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยมัน อาจจะค่อนข้างที่จะให้ อะไรที่มันต้องเซฟหน่อยนะครับเพราะว่าอยากจะบอกว่าสิ่งมีชีวิตก็อาจจะบอบบางนะครับบอบบางก็เลยวันนี้ไปส่ง แถวแถว วัดสำโรงนะครับรับจากรามอินทรา มาวิ่งมาก็ประมาณได้ประมาณสองร้อยสิบสี่บาทนะครับก็ลูกค้าขอด่วนเออลูกค้าบอกเดี๋ยวทิปให้นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปส่งกันนะว่าเราจะได้ทิปลูกค้าเท่าไหร่นะครับผม ครับตอนนี้เรามาส่งของเรียบร้อยนะครับตอนนี้รอลูกค้ามารับนะครับก็เช่นเดิมนะครับเป็นปลาคาร์ฟนะครับ <laughs> ปลาคาร์ฟอาจจะ งงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ก็ไปส่งได้นะครับก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะให้ส่งอะไรก็เพื่อนๆก็เตรียมตัว ให้ดีแล้วกันนะครับว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันจะเจออะไรบ้างนะครับในการส่งเอ็กเพรสหรือว่าเป็นการส่งประเภทอื่นๆทั้งแบบมีกระเป๋าและไม่มีกระเป๋านะครับก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือพวกสายรัดพวกผ้ารองอะไรต่างๆให้ดีนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็อาจจะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับลูกค้า เอ่อบอกว่าเดี๋ยวให้ทิปหนึ่งร้อยบาทนะครับเราก็ขอบคุณมากนะครับในการ เอ่อให้ทิปในการให้กำลังใจเราครั้งนี้นะครับเอาไว้ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับในการส่งของส่งอะไรแปลกๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ชมก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็อยากจะบอกว่าวันนี้ก็ไปวิ่งงาน Express ก็งานฟู้ดผสมกันนะครับก็อยากจะบอกว่า เออสิ่งที่ต้องเตรียมสำหรับงาน Express ก็คือ พวกสายรัดต่างๆนะครับแล้วก็ ถุงในการ ใส่ของ ถุงในการใส่ของนะฮะและเพื่อเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะเป็นเอกสารหรือเป็นของประเภทใดนะครับครับสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือ ที่จะต้องเตรียมนะครับพวกถุงผ้าต่างๆนะในการ ในการขนของในการขนสิ่งของเป็นถุงหูรูดก็ได้นะครับในการเตรียม ใช้สำหรับงาน Express ครับสำหรับพี่ๆที่ เอ่อไม่อยากนำกระเป๋าไปนะครับก็คือมีสายรัดกับถุงผ้าในการใส่ของนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าจะเป็นเอกสาร เอ่อเป็นพวกซองสติกเกอร์เป็นเช็ค หรือว่าเป็นถุงแกงอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถเจองานอะไรที่เราต้องการได้ทุกอย่างนะครับก็อาจจะเจองานหลากหลายเช่น ส่งของส่งแกงส่ง ข้าวส่งน้ำส่งสิ่งมีชีวิตอย่างที่ผมเคยเจอก็มีนะครับเพราะว่าการส่งสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เออบอบบางนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมส่วนใหญ่ผมจะเจอสิ่งมีชีวิตก็คือตามสวนจตุจักรแล้วก็รามอินทรา ประมาณกมสี่กมห้าเพราะว่าเขาจะเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยงนะฮะไม่ว่าจะเป็น ฟาร์มหนูฟาร์มปลาคาร์ฟ ฟาร์มปลากัด ก็มีให้ส่งได้เยอะแยะเลยนะครับเพราะว่า ถ้าอยากได้งานส่งของเข้าไปในเมืองนะฮะเขาก็จะเรียก Grab ส่วนใหญ่นะครับสำหรับฟาร์มประเภทนี้นะครับก็ไปนั่งเฝ้าได้นะครับรามอินทรากมสี่ ทั้งเส้นเลยนะครับก็จะมีฟาร์มต่างๆให้เราได้มีงานเลือกในการวิ่งงานนะครับ ก็สำหรับสวนจตุจักรก็จะมีงานส่งพวกปลากัด ส่งพวกโหลปลาส่งพวก อาหารสัตว์บ้างนะครับที่เคยเจอนะครับก็ไปเฝ้าได้ตรงข้างๆพิพิธภัณฑ์เด็กนะฮะที่ผมเคยเจอมา อีกอย่างก็คือพวกงานเอ็กเพรสก็จะเป็นงาน เอกสารตาม โซน ธนาคาร ก็มีนะครับแล้วก็ตามเช็คตามพวกบริษัทในช่วงของโชคชัยสี่ เออรัชดา แล้วก็โซนตึกช้างลาดพร้าวเนี่ยก็มีเยอะ ถ้าเข้าไปในเมืองก็มีประมาณสีลม ก็มีนะครับสีลมก็มีเยอะอยู่แล้วก็ อโศกนี่งานเยอะมากเลย ส่งเอกสารเยอะมาก สีลมลองเข้าไปดูได้นะครับเพื่อนๆแต่ว่ารถจะติดนิดนึงแล้วก็ อาจจะหงุดหงิดได้นะครับก็วันนี้ก็ มีประมาณนี้ในการส่งเอ็กเพรสในงานที่ต้องต้องเตรียมตัวนะครับก็ ประมาณนี้ถุงผ้ากับสายยางรัดที่จะต้องเตรียมตัวมาสำหรับผมไม่ได้นำกระเป๋าไปนะครับ แต่ผมก็เปิดมันแบบ เออ Grab Express Bag ไปด้วยนะครับ แต่ก็ ไม่ต้องนำไปก็ได้ ก็คุยกับลูกค้าเอาว่าเป็นของประเภทไหน ลูกค้ารับได้ก็เราก็รับงานไปถ้าเราลูกค้ารับไม่ได้แล้วก็กดยกเลิกก็ได้นะครับผมอ่าสำหรับวันนี้ในการเตรียมตัวในการรับงาน Express ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้หรืออยาก ไขข้อข้องใจในเรื่องไหนก็ถามเข้ามาได้นะครับสำหรับงาน Grab นะครับ ประเภทต่างๆ ก็ผมมีเวลาก็จะทำให้นะครับ แล้วก็จะมาไขข้อข้องใจให้นะครับเออส่วนใหญ่งาน Grab ก็มันจะมีหลากหลายนะครับ เพื่อนๆก็ ทำงานในแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันชอบแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันนะก็ สอบถามเข้ามาได้นะในแต่ละประเภทก็ผมมีข้อมูล หาข้อมูลได้ก็จะมาไขข้อข้องใจให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับ ฝาก กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากในการรับชมนะครับ ขอบคุณมากนะครับ